สวัสดีครับผม EA นำโชคนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับ เทคนิคหนึ่งที่ อ่าเรียกได้ว่าเป็นเทคนิคเนี่ยที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันนะครับ ก็คือเทคนิคที่เรียกว่าอะไรครับ อ่าก็คือ เราจะทำการเทรดตามเทรนนะครับ เทรดตามเทรนโดยเราจะให้เครื่องมือตัวนี้นะเป็นการบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงนะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้มีชื่อว่า อ่า zigzag นะครับ zigzag นะครับ อ่า zigzag อยู่ในเอ่ย อ่าในนี้มีหรือเปล่านะครับ มาสักครู่นะครับ zigzag อ่า zigzag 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 อ่าตรงนี้นะครับ zigzag เห็นไหมนะครับ แล้วผมใช้เป็นตรงนี้เป็น ยี่สิบ นะครับ อืม ซึ่งเราเนี่ย จะให้เงื่อนไขการเปิด buy เปิด sell โดยอะไรครับ ถ้าเราจะเทรด buy เทรดเทรดขา buy นะครับ เทรดขา buy คือให้ zigzag เนี่ยยกตัวขึ้นนะครับ เช่นยังไงอย่างนี้นะครับ เห็นไหม zigzag low ตรงนี้นะครับ กับ zigzag low เนี่ยมันขาขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ดูที่ high นะ เห็นไหม high เนี่ยกับ high เนี่ยมันขึ้นมันขึ้นนะครับ ทีนี้ เราก็มองว่าโอเค ตอนนี้คือขาขึ้นแล้วเราก็รอเทรดขึ้นนะครับ หลังจากนี้มานะครับ หลังจากนี้มาคือเรามองแล้วโอเคซิกแซก ทั้ง low ทั้ง high เนี่ยเป็นขาขึ้น แล้วก็รอให้ Sto เนี่ย ตัดกันนะครับ ตัดกันนะครับ ที่ต่ำกว่า แปดสิบ นะ ตัดกันต่ำกว่า แปดสิบ นะครับ ตรงไหนก็ได้ขอแค่ต่ำกว่า แปดสิบ ก็ทำการเปิด buy นะไหม ตัดกันตรงนี้ก็เปิด buy นะครับ อ่า ตัดกันตรงนี้ก็เปิด buy นะครับ ตัดกันตรงนี้ก็เปิด buy ก็จะได้ก็ได้ buy แถวนี้นะครับ อืม เห็นไหมตรงนี้ก็ยังอยู่ในขาขึ้นอยู่นะครับ เห็นไหม ก็เปิด buy ตรงนี้นะครับ เปิด buy เปิด buy นะครับ เปิด buy อืม นี่ก็คือเงื่อนไขในการเข้าเทรดนะครับ ส่วนขาลงยังไงครับ ขาลงก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ขาลง ขาลง เห็นไหมขาลงก็คือ low กับ low ยกต่ำลงนะครับ แล้วก็ high กับ high ต่ำลงนะ เห็นไหมแล้วก็รอเทรด เทรดขาลงก็ตอนที่ซิกแซกเนี่ย ตัดลงนะครับ ตัดลงนะทีเนี้ย แต่ว่าต้องตอนที่มันตัดลงเนี่ยต้องมีราคาสูงกว่า ยี่สิบ นะครับ เห็นไหม ตัดลงตรงนี้เห็นไหม ตัดกัน แล้วก็ตัดลงตรงนี้ตัดกันครับ ก็ได้ sell sell สองไม้นะครับ อ่า ตรงนี้ไม่นับนะครับ เพราะมันต่ำมันต่ำกว่า ยี่สิบ เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับในการสร้าง ทีนี้เรามาดูกันว่าสร้างยังไงครับ อย่างแรกเนี่ย เราผมเปิดขึ้นมานะ fxdreema นะ หน้าเปล่าๆไม่มีอะไรเลยนะครับ เงื่อนไขแรกนะครับที่เราจะใช้กันนะครับ ก็คือเงื่อนไขว่าอะไรครับ มี สอง เงื่อนไขนะ เงื่อนไขในฟังก์ชันแรกคือคำว่า zigzag เห็นไหมมันจะมีให้เลือก indie ก็เลือกทุกคนไปเลือกเป็นคำว่า zigzag นะครับ เทียบกับ zigzag เหมือนกันนะ zigzag high เห็นไหมมันจะมีให้เลือกหลายอันเลย high low high ก็ high low ก็ low นะครับ เป็น high นะ แล้วก็ high เทียบกันนะครับ ซึ่งผมใช้คำว่า high ไอ ดี หนึ่ง กับ high ไอ ดี สอง หมายความว่าอะไร high ไอ ดี หนึ่ง หมายความว่า สมมติกราฟอยู่ตรงนี้นะครับ high ไอ ดี หนึ่ง ก็คือตรงนี้นะครับ ไอ ดี สอง คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมเราเทียบ หนึ่ง กับเทียบ สอง แล้วก็ low เหมือนกันนะ เห็นไหม โหมด low เทียบโหมด low ไอ ดี หนึ่ง กับโหมด low ไอ ดี สอง นะครับ ก็เป็น low หนึ่ง อยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้เทียบกับ low ตรงนี้นะครับ เห็นไหมอย่างนี้เป็นขาขึ้นใช่ไหมผมก็ให้เป็น high หนึ่ง กับสูงกว่า high สอง แล้วก็ low หนึ่ง สูงกว่า low สองใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นทฤษฎี Dow Theory ขาขึ้นใช่ไหมครับอ่าเสร็จแล้วนั่นคือขาขึ้นนะครับ ที่เราทำเสร็จ ต่อมาอีกสองบล็อกคืออะไรสองบล็อกคือ Sto นะครับ Sto อย่างบล็อกเนี้ยก็คืออะไรครับผมบอกว่า เวลาจะเปิด buy นี่ผมที่ผมบอกนะ เปิด buy คืออะไรครับ low ยกสูงขึ้น high ยกสูงขึ้น แล้วก็เปิดเปิด buy เมื่ออะไรครับ R เอ่อ Sto เนี่ยต่ำกว่า เจ็ดสิบ นะ ผมใช้เป็น เจ็ดสิบ นะครับ เห็นไหมผมใช้คำว่าอ่าอินดี้ที่ชื่อว่า Sto นะครับ เก้าสามสาม อยู่ต่ำกว่านะครับ เจ็ดสิบ นะครับ เห็นไหมต่ำกว่า เจ็ดสิบ แต่ตรงนี้ใช้ แปดสิบ นะ ในนี้แก้เป็นแก้ก็ได้ครับ เราแก้อันนี้ก็ได้เป็น เจ็ดสิบ นะครับ อ่า สมมติผมแก้นะ ผมจะแก้ตรงนี้เป็น เจ็ดสิบ นะครับ Sto เห็นไหม เส้นเลเวลเป็นแก้เป็น สามสิบ กับ เจ็ดสิบ นะครับ จะได้ตรงกันนะในอ่าเห็นไหม Sto ต้องต่ำกว่า เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็อะไรครับ รอให้มันตัดกันนะตรงแนวนี้เห็นไหม ตัดกันตรงนี้เห็นไหมตัดกันตรงนี้ก็ทำการเปิด buy นะครับ อืม ตัดกันตรงนี้เปิด buy นะครับ เห็นไหม Sto เก้าสามสาม ตัดขึ้นเห็นไหมตัดขึ้นของเส้นอะไรล่ะ เส้น main ตัดขึ้นเส้น signal นะครับ เส้น main คือเส้นสีขาวนะครับ เส้นสีขาวคือเส้นนี้นะ ตัดขึ้นกับเส้น signal เส้นสีแดงนะครับ ก็คือเส้นสีขาวไปตัดขึ้นเส้นสีแดงนะครับก็ทำการเปิด buy เปิด buy นะครับ อ่า มีสองอย่างแล้วผมก็ใส่คำว่า buy เข้าไปนะครับ อ่า มีแค่นั้นนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยมันใช้งานยังไงนะ เดี๋ยวผมลอง backtest ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง work หรือเปล่านะครับ อ่า ผมก็เมื่อผม save ไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมผมก็เข้ามาที่เหมือนเดิมนะครับ Ctrl R นะครับ อ่า ผมเอาทองคำแล้วกัน ตรงนี้เอาตรงนี้นะครับ อืม เอา backtest แบบ นี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูภาพนะครับ ว่ามันแม่นหรือเปล่า มันแม่นหรือเปล่านะครับ ก็เป็นการ confirm ด้วย zigzag นะครับ confirm ด้วย zigzag นะครับ อ่า เปิด buy ไปแล้วหนึ่งไม้เห็นไหม ซิกแซกเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็รอเลยครับ Sto ตัดกันเห็นไหมตัดกันตรงนี้แล้วก็เปิด buy เห็นไหมปึ๊บไปถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอากราฟออก นะครับ ซิกแซกเป็นขาขึ้นนะครับ ในขาในในอดีตเนี่ยขาขึ้นแน่นอน แล้วก็ซิกแซกตัดกันนะครับ แล้วก็ทำการเปิด buy นะครับ อืม เปิด buy อีกไม้หนึ่งตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตัดกันแล้วก็ทำการเปิด buy อ่า ตรงนี้เป็นไงครับ ตัดกันเหมือนกันเห็นไหมตัดกันตรงนี้นะครับ ตัดกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิด buy นะปึ๊บขึ้นไป ที พี นะครับ ตรงนี้เหมือนกันเห็นไหม ซิกแซกยังขาขึ้นอยู่นะครับ เห็นไหม low สูงขึ้นนะครับ high สูงขึ้นนะครับ แล้วก็เปิด buy ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันตัดกันตรงนี้แล้วก็เปิด buy นะครับก็ ที พี ไปนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นไงครับ เห็นไหมทุกคน ตัดกันตรงนี้ก็ทำการเปิด buy นะครับ เห็นไหมถ้าเราเช็คตรงเนี้ยมันก็ยังสูงสูงขึ้นอยู่นะครับ เห็นไหม low สูงขึ้น high ก็สูงขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เห็นไหม ก็เป็นอะไรครับ low สูงขึ้นไหมสูงขึ้น สูงขึ้นนิดหน่อยก็ถือว่าสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ high ก็สูงขึ้นเหมือนเดิม ก็ทำการเปิด buy ไปนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วทุกคนก็ลองไปทำฝั่ง ฝั่งขา sell ดูนะครับ ฝั่งขา sell นะผมก็บอกไปแล้วนะ คุณก็ลองแก้ แก้ฝั่งนี้เป็นตรงข้ามกันนะครับ เห็นไหม แก้จาก high high มากกว่าเดิมเนี่ยก็เป็น high หนึ่งต้องต่ำกว่าใช่ไหม high หนึ่งต่ำกว่า high สองแล้วก็ low หนึ่งต่ำกว่า low สองแล้วก็เปลี่ยน Sto เนี่ย เห็นไหม Sto เนี่ยก็เป็นจากตัดขึ้นใช่ไหมก็เป็นตัดลงนะครับ เห็นไหมตัดลงก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็อะไรครับไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องต่ำกว่า สามสิบ นะครับ เห็นไหมอันนี้อันนี้มันต่ำกว่า เจ็ดสิบใช่ไหมก็ต้องมากมากกว่า สามสิบ เพราะเราใช่ไหมถ้าเราเทรด sell นะครับ อ่าทำนองนั้นก็ลองไปสร้างฝั่ง sell ดูนะครับ ว่ามันจะได้ อ่ายังไงยังไงก็ทุกคนเนี่ยก็ลองไปสร้างดูนะครับ มันจะประมาณนี้ครับผมสำหรับ อี เอ นำโชควันนี้ครับผมสวัสดีครับ